สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปการอัปเดตของตัวเกม BloodStrike ให้ฟังว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมสรุปให้แล้วนะมีประมาณสามข้อหลักๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย อย่างแรกมีการปรับปรุงในส่วนของตัวละคร Blast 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 ไม่แน่ใจว่าออกเสียงแบบไหน นะครับนั่นคือตัวละครนี้นั่นเอง ก็คือมีการปรับปรุงในส่วนของโมเดลตัวละครนะครับก่อนหน้านี้ไม่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ปรับปรุงในส่วนของ skill ตัวละคร ซึ่งตัวละครนี้ มีการปรับปรุงเรื่อง skill สามรอบแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการปรับปรุงไปอีกนะ ก็มาดูกันว่าครั้งนี้ skill ของตัวละครนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คือก่อนหน้านี้ตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่พูดตรงๆนะผมไม่ค่อยได้ใช้เลยแล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ครั้งนี้ รู้สึกสิ่งที่เขามีการปรับปรุงใหม่น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นเล็กน้อย มาเริ่มที่ skill หลักนะครับหรือ skill ulti ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะก็คือยิงไอ้ตัวระเบิดไปด้านหน้าปักกับกำแพงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะระเบิดใช่ไหมแต่ทีนี้เขามีการปรับปรุงใหม่นะก็คือ ระเบิดตัวเนี้ยมันจะพุ่งหาศัตรูให้เราเองนะครับ ก็มันจะคำนวณเองนะว่า ศัตรูอยู่ในระยะมันจะพุ่งไป อ่าข้อจำกัดของมันก็คือต้องยิงในระยะประมาณสักสิบเมตรขึ้นไปนะมันถึงจะพุ่งไปหาศัตรู นะครับอ่าถ้าเกิดเรายิงในระยะห้าเมตรเนี่ยอ่าผมยิงนะ อ่ายิงไปอย่างนี้
Graffiti showtime.
อ่ามันไม่พุ่งไปหาศัตรูนะ อ่าแต่ถ้าเกิดผมยิงในระยะประมาณสักสิบเมตรขึ้นไปนะ อ่าปึ๊บเห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ ระเบิดมันพุ่งกลับมาหาไอ้ตัวที่สองนะตัวหุ่นที่สองเนี่ย
Graffiti bomb to go.
นี่ และ damage ที่ทำกับตัวศัตรูก็คือห้าสิบเก้าหน่วย
Graffiti showtime!
ประมาณสามลูกถึงจะตาย <laughs> มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียนะข้อเสียก็คือมันไม่ได้เป็นตัวละครที่ทำ damage รุนแรงอะเออ ถ้าเกิดมัน damage สักร้อยหนึ่งผมคิดว่าน่าจะดีนะเออเพราะ skill มันเป็น skill ที่เป็น skill ulti ไงมันไม่ได้ว่าจะกดใช้งานได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเราไปเล่นจริงๆนะครับ damage มันค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะถ้าเกิดผมพูดในเชิงของผู้เล่นอ่าประมาณนี้ คือ skill ของตัวละครเนี่ยเป็น skill active ทั้งหมดนะครับไม่มี skill passive นะครับหรือว่า skill ติดตัวก็คือตัวละครเนี้ยไม่มี skill passive แล้ว ก่อนหน้านี้มันมี skill passive อยู่นะแต่ครั้งนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ ความสามารถของมันนะครับเมื่อเรากดใช้งาน skill รองนะหรือ skill ที่สองเนี่ย มันจะขว้างระเบิดมาทันทีนะ
Enemy hit.
และระเบิดที่ระเบิดบริเวณข้างๆเนี่ยนะครับหรือโดยรอบเนี่ยก็จะทำ damage ประมาณห้า ห้าหน่วยต่อครั้งนะครับระยะเวลาก็คือประมาณหกวินาทีนะครับ จนครบหกวินาทีนะครับ และจังหวะที่ทำ damage นะครับก็จะเป็นการ mark ศัตรูชั่วคราวนะประมาณสัก สี่วิอ่า สามสี่วิ อ่า ทั้ง skill หลักทั้ง skill รองเลยถ้าเกิดเราทำ damage กับศัตรูเนี่ย มันจะโชว์เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ยมันจะ mark ศัตรูให้เราเห็นแดงๆใช่ไหม อ่ะสักประมาณ สี่ห้า วิอ่ะโดยประมาณนะ skill รองเหมือนกันนะ อ่ะถ้าเกิดเราทำ damage กับศัตรูนะครับ อ่ะโยน อ่ะเห็นไหมมันก็จะ mark ศัตรูให้เราชั่วคราว skill หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันมีประโยชน์เพิ่มขึ้นหรือเปล่าลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมลองไปเล่นจริงก่อนผมยังไม่ลองเล่นจริงนะในโหมดของอ่า Battle Royale เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปแยกอีกทีสำหรับใช้ตัวละครนี้เล่น นะครับ อัปเดตต่อมานะครับเป็นการอัปเดตในส่วนของโหมดใหม่เข้ามานะครับ โหมดนี้มีชื่อว่าโหมดหัวโต ลักษณะของโหมดนี้ก็คือเล่นเป็น team deathmatch นะครับก็คือตายเกิดตายเกิดได้เรื่อยๆจนกว่า จะคะแนนครบตามที่กำหนดนะครับ ลักษณะของโหมดนี้นะครับถ้าเกิดเราทำเขาเรียกว่าทำการสังหารศัตรูได้ นะครับมันก็จะเป็นอัปเกรดเกาะเราไปเรื่อยจนไปถึงเกาะทองนะครับ ในระหว่างที่เราอยู่เกาะทองแล้วโดนศัตรูสังหารนะครับเราก็จะกลายเป็นเกาะเมื่อเกิดใหม่แล้วนะ เราก็จะกลายเป็นเกาะธรรมดาเหมือนเดิมนะครับหรือว่าเกาะขาว อ่ายิ่งเรายิงศัตรูไปเรื่อยไปเรื่อยเราก็จะมีการอัปเดตเกาะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะไม่ตายนะ แล้วคนไหนที่ยิงศัตรูไปได้มากที่สุดภายใน map เนี่ย มันจะมีการ mark ในส่วนของตำแหน่งศัตรูคนนั้นนะครับแล้วหัวคนนั้นเนี่ย ก็จะโตขึ้น นะครับพูดง่ายก็คือ ยิ่งเรายิงศัตรูได้เยอะ ยิ่งทำให้หัวเราโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้ศัตรูคนอื่นยิงหัวเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราถูก mark ด้วย อ่าภายใน map นะครับ ก็ลักษณะการเล่นก็ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นการที่ เหมือนอา team deathmatch ทั่วไปอ่ะเอออันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดให้ดูใน gameplay นะ ก็ลองไปเล่นกันได้สำหรับโหมดนี้ นะครับ อย่างที่สามก็คืออย่างสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการเพิ่ม map เข้ามาใหม่ อ่ะ map ในส่วนของตรงนี้มันจะมีเพิ่มมาก็คือ map ที่มีชื่อว่าป่ากลางเมืองนะ อ่ะประมาณนี้ ป่ากลางเมืองรูปแบบก็คือมันจะเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะอารมณ์คล้ายๆโกดังนะครับโกดังร้าง อ่าเป็นที่พื้นที่เล็กๆนะครับวิ่งวิ่งอยู่ในโกดังอะไรประมาณนี้ ก็แผนที่ใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากมายเนาะอันนี้แค่บอกให้ฟังนะ แผนที่ตัวนี้จะมีแค่ในโหมดของ อ่า team deathmatch เท่านั้นนะ ก็คือ Hot Zone กับ ตัวอ่าโหมดหัวโตตัวนี้ ในส่วนของโหมดหัวโตเนี่ยจะมีเวลาจำกัดนะ ก็เป็นเวลาเขาเรียกกิจกรรมของเขาในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ หลักๆในการอัปเดตจะมีประมาณนี้นะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ ใครมีความคิดเห็นอะไรอย่างไรนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ